แพทณปภาตกใจตรวจสุขภาพพบความผิดปกติเสี่ยงมีน้องไม่ได้อีก ยอมรับว่าอยากมีลูกเพิ่มอีก1คนมากๆสำหรับนักแสดงสาวกับฉายาคุณแม่สุดสตรองอย่างแพทณปภา ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็เผยว่าจะไปเก็บไข่เนื่องจากตนนั้นอายุ 36 ปีแล้ว เก็บไว้มันก็ไม่เสียหายอยากท้องเอง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครคนใหม่เข้ามาพร้อมเปิดใจถึงเรื่องความรักที่ผ่านมาว่าไม่มีใครไม่ดี ทุกคนน่ารักมาก ทุกคนเต็มที่ในแบบของเขา แต่เพียงแค่ยังไม่พอดีกับเธอเท่านั้นเอง โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาในรายการโหนกระแสพร้อมเผยถึงบทสัมภาษณ์ที่มีการอัปเดตหลังจากไปตรวจร่างกายเตรียมฝากไข่ โดยพบว่าตนนั้นมีภาวะรังไข่เสื่อม ผลิตไข่ได้น้อยลง ยอมรับว่าตกใจเพราะเพิ่งอายุ 36 ปี กลัวว่าจะมีลูกคนที่ 2 ไม่ได้อีก ซึ่งสำหรับการฝากไข่ในตอนแรกคิดว่าไม่จำเป็น คุยกับคุณหมอว่าตนยังไม่มีสามี ยังไม่มีแพลนที่จะมีน้อง หมอบอกว่าไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน เพราะว่านี่มันเป็นช่วงสุดท้ายของแพทย์แล้ว จากนั้นคุณหมอก็ให้ตรวจเพื่อหาฮอร์โมน สรุปว่าฮอร์โมนสวิงมาก อาจจะมีภาวะรังไข่เสื่อม จึงกลายเป็นว่าถึงช่วงโค้งสุดท้ายของแพทย์ที่จะเก็บไข่แล้ว แถมการเก็บไข่ในครั้งนี้ก็จะอยู่ได้เพียงไม่ถึง 5 ปี ไม่การันตีด้วยว่าจะได้เท่าไหร่ เพราะว่าตอนแรกที่ไปตรวจแพทย์มี 12 ใบ ล่าสุดไปตรวจแล้วเหลือ 6 ใบ หายไปครึ่งหนึ่ง หมอบอกว่าจะให้โอกาสเดือนหน้าว่าจะเก็บได้ไหม ต้องไปตรวจเช็คทุกเดือน อัลตราซาวด์ทุกเดือน เพื่อหาว่าไข่มันจะน้อยลงหรือไม่ และฮอร์โมนจะสามารถเก็บได้หรือไม่ โดยแพทย์ยังได้กล่าวต่ออีกว่าใครที่เล็งฉันอยู่ให้เวลา 5 ปี คุณหมอบอกว่าเก็บไว้ได้ถึง 5 ปี ก็คิดว่านี่แหละ ฉันจะให้เวลาพวกเธอ 5 ปีเท่านั้น ฉันพร้อมหมด ไข่ก็พร้อม แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าไข่ของฉันจะอยู่ได้นาน พอที่จะมีสามีหรือเปล่า ตอนนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่าใครที่เล็งฉันอยู่ให้มาเลย ในขณะที่ลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งเองก็อยากจะมีน้องมากๆ พอรู้ว่าคุณแม่อาจจะมีน้องไม่ได้แล้วก็มาถามด้วยความกังวล โดยได้ถามว่าคุณแม่เป็นอะไร แม่มีน้องไม่ได้แล้วใช่ไหม ซึ่งแพทก็เผยว่าน้องเรซซิ่งนั้นอยากมีน้อง เพราะว่าเป็นลูกคนเดียว เวลาเล่นก็จะเล่นแต่กับเธอ ตนเข้าใจลูกมากๆ เวลาที่ลูกเจอคนอื่น ไปเห็นคนอื่นที่มีพี่น้องแล้วสนุก อย่างเช่นเจอน้องพีน้องที ลูกชายของบีมกวี หรือเวลาที่ดู TikTok น้องเรซซิ่งก็จะรู้สึกว่ามีเพื่อนเล่น จึงอยากจะให้เธอนั้นมีน้องมากๆ ตนจึงบอกลูกว่าโอเค แม่มีเวลาอีก 5 ปี ขอแค่ใจเย็นๆ ซึ่งช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเธอก็ยังเคยไปสัมภาษณ์ถึงเรื่องความรักไว้ในรายการวูดดี้ด้วยเผยว่าหากจะมีใครในชีวิตก็ต้องเป็นคนที่ใช่ สวรรค์สร้างคนที่ใช่มา แต่ถ้าเธอยังเป็นแบบนี้แสดงว่าคนนั้นยังไม่ใช่ ถ้าลองห่างกันพอห่างปุ๊บไม่ใช่จริงๆ ก็ต้องแยกย้ายเท่านั้นเอง ตนยังเชื่อว่าความรักนั้นมีจริง แต่ก็ต้องมีคนที่พอดีกับเธอด้วย ซึ่งในขณะปัจจุบันนี้เธอก็ยังสวมแหวนของอดีตสามีอย่างเบนเรซซิ่ง โดยให้เหตุผลว่าอันนี้เป็นแหวนมั่น แหวนแต่งจะอยู่ข้างบน จะสลับกันใส่ มันเป็นความรักที่แพทตั้งใจ ทุกอย่างไม่ได้เกิดจากความผิดพลาด เขาคือคนที่ใช่ที่สุดในชีวิต แพทสามารถตัดสินใจที่จะยอมให้ตนเองท้องได้คือที่สุดแล้ว จนตอนนี้แพทก็ยังรักเขาในอีกรูปแบบหนึ่งด้วยระยะเวลาที่เหมือนว่าเราจะเพิ่งใส่แหวนได้ไม่นาน และมันก็มีเหตุที่ทำให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน สิ่งเดียวที่แพทนึกถึงเขาได้ตลอดเวลา ก็คือการที่เรามีแหวนนี้ไว้ตลอดเวลา แพทใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาตลอด 3 ปี พอถึงวันหนึ่งเรามีคนอื่นเข้ามา เราก็นึกไม่ออกว่าปีที่ 4 ที่เราใส่แหวนมาจะไปถอดไปตรงไหน มันกลายเป็นว่าตื่นมาในทุกๆวัน แพทจะเช็คว่ามีแหวนอยู่ในมือหรือไม่ จนเหมือนเครื่องประดับติดตัวไปแล้ว จะไม่ถอดจนกว่าจะแน่ใจอีกครั้งหนึ่ง เหมือน 5 ปีที่แล้วที่เคยเกิดขึ้นกับเรานั่นเอง